สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูฝ้าย แล้วก็น้องจิ๋ว จะมาชวนเด็กๆไปเก็บแอปเปิลกันค่ะ โดยมีเงื่อนไขว่าวันหนึ่งจะเก็บแอปเปิลสองครั้งนะคะ คือช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนะคะ นักเรียนพร้อมช่วยครูฝ้ายและน้องจิ๋วยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเก็บแอปเปิลกันเลย
ค่ะเด็กๆ เรามาช่วยกันนับดีกว่าค่ะว่าบนต้นนี้มีแอปเปิลกี่ผล นับกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เราจะเก็บแอปเปิลตอนเช้า อืม เก็บกี่ผลดี ยังเก็บไม่คล่องเลย งั้นตอนเช้าขอเก็บหนึ่งผลก่อนค่ะ นักเรียนช่วยหยิบแอปเปิลมาไว้ที่กรอบสิบหน่อยสิคะ ฟิว โอเค ถูกต้อง ขอไปนอนพักก่อนค่ะ ดังนั้นเราใส่แอปเปิลมาในกรอบสิบหนึ่งผลแล้ว เราจะเขียนที่ส่วนย่อยด้วยเลขอะไรดีคะ เราเก็บมาแค่หนึ่ง ดังนั้นส่วนย่อยจะเป็นแค่เลขหนึ่ง เก่งมากค่ะ โอเค เมื่อถึงตอนบ่าย เก็บต่อนะคะ เอ๊ะ เหลือแอปเปิลบนต้นกี่ผลคะ มีคนตะโกนมาบอกแล้ว เก้าผล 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 โอเค เราหยิบเก้าผลไปใส่กรอบสิบกันค่ะ ฟิว ใช่ค่ะ เราใส่เลขเก้าค่ะ ดังนั้นถ้าเขียนในประโยคสัญลักษณ์จะเขียนว่า หนึ่ง บวก เก้า เท่ากับ สิบ เก่งมากค่ะ วันต่อมา เอ๊ะ บนต้นนี้มีแอปเปิลกี่ผลคะ นับอย่างไว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใช่ค่ะ มีสิบผล วันนี้ตอนเช้าครูฝ้ายว่าจะเก็บสองผลก่อนค่ะ นักเรียนช่วยหยิบแอปเปิลใส่กรอบสิบสองผลสิคะ ฟิว เก่งมาก ดังนั้นในกรอบสิบนะคะ ใส่แอปเปิลไปแล้วสองผล เราจะเขียนในช่องส่วนย่อยนี้ด้วยเลขอะไรดีคะ ใช่ค่ะ เขียนเลขสองค่ะ เก่งมาก อ่า ตอนบ่ายเก็บที่เหลือให้หมดเลยค่ะ เอ๊ะ เหลืออยู่บนต้นกี่ผลคะ แปดผล โอเค จับแปดผลใส่กรอบสิบเลย ฟิว ดังนั้นแปดผลที่จะมา ต้องมาเขียนใส่ในช่องส่วนย่อยนี้ว่าอะไรคะแปด ดังนั้นสิบ สามารถแยกออกได้เป็นสองกับแปดนะคะ เอ๊จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ว่าอย่างไรคะ สอง บวก แปดเท่ากับสิบ เก่งมากค่ะ ค่ะมานับแอปเปิลบนต้นไม้กันนะคะอ่ามีกี่ผลคะ อ่ามีคนบอกไม่ต้องนับเลยสิบผลโอเคสิบผล วันนี้ช่วงเช้าครูฝ้ายว่าจะเก็บสัก สามผลค่ะเก็บเรียบร้อยแล้วไปอยู่ในกรอบสิบดังนั้นช่องส่วนย่อยเราจะใส่เลขอะไรดีคะตรงนี้ อ่าเลขสามค่ะ ตอนบ่ายจะเหลือแอปเปิลอยู่บนต้นกี่ผลคะ อ่าเหลืออยู่เจ็ดผลดังนั้นเก็บเจ็ดผลใส่ในกรอบสิบเลยค่ะฟิว ดังนั้นช่องส่วนย่อยตรงนี้จะใส่เลขอะไรดีคะเด็กๆเจ็ดค่ะ แปลว่าสิบแยกออกเป็นส่วนย่อยได้สามกับเจ็ด แล้วเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์อย่างไรคะ อ่าสาม บวก เจ็ดเท่ากับสิบ เก่งมากเลยอ่ะ วันถัดไปค่ะเอ๊ะมีแอปเปิลอยู่บนต้นกี่ผลคะ สิบผลเก่งมากวันนี้ครูฝ้ายมีแรงมากขึ้นแล้วครูฝ้ายคิดว่าครูฝ้ายจะเก็บสี่ผลเลยค่ะช่วยกันเก็บสี่ผลไปใส่กรอบสิบเลย ฟิว เอ๊ะจะเขียนที่ส่วนย่อยว่าไงดีคะตรงนี้ใส่เลขอะไรดี ใช่ใส่เลขสี่ค่ะ ดังนั้นตอนบ่ายครูฝ้ายต้องเหลืออยู่บนต้นอีกเท่าไหร่คะเหลือหกผลเก็บหกผลใส่กรอบสิบเลยค่ะ ฟิว ดังนั้นช่องส่วนย่อยนี้จะใส่เลขอะไรคะนักเรียน อ่าเลขหกถูกต้องค่ะบอกครูซิว่าประโยคสัญลักษณ์เขียนอย่างไร สี่ บวกหกเท่ากับสิบเก่งอะ วันนี้ครูฝ้ายวางแผนไว้ละ ว่า ตอนเช้ากับตอนบ่ายจะเก็บให้มันเท่าๆกันอ่านักเรียนคิดว่าเก็บเท่าๆกันตอนเช้าจะเก็บเท่าไหร่คะ อ่า เก็บห้าผลค่ะใส่กรอบสิบเลย ดังนั้นช่องส่วนย่อยเราจะใส่เลขอะไรคะนักเรียน อ่าเลขห้า ดังนั้นจะเหลืออยู่บนต้นอีกเท่าไหร่คะ ห้าเหมือนกันค่ะเราจับที่เหลือใส่กรอบสิบเลยค่ะ ดังนั้นช่องส่วนย่อยที่เหลือเราจะใส่เลขห้าสังเกตนะคะห้ากับห้า มันเป็นเลขที่เท่ากัน ใช่แล้วค่ะ สิบสามารถย่อยออกได้เป็นห้าและห้าดังนั้นประโยคสัญลักษณ์เขียนว่าอย่างไรคะ เก็บครั้งแรกได้ห้าเก็บครั้งที่สองได้อีกห้ารวมกันเป็นสิบ เก่งมากเลย อ่าเหลือต้นสุดท้ายแล้วค่ะนักเรียน เอ๊ะนักเรียนคิดว่าบนต้นมีแอปเปิลอยู่กี่ผลคะ สิบผลใช่ วันนี้ครูฝ้ายนอนเต็มอิ่มเลย กะเก็บให้หมดในช่วงเช้าเลยค่ะ อ่าไปค่ะ เก็บทั้งหมดเลยค่ะ ฟิว เย่รอบเดียวจบ เก็บไปเท่าไหร่คะ ใครทราบบ้าง สิบค่ะ ดังนั้นเราจะเขียนส่วนย่อยนะคะ สิบ ลงในช่องนี้ค่ะ อ้าวครูฝ้ายบนต้นไม้มันมีแอปเปิลอยู่แล้วอะเราต้องเก็บตอนบ่ายอีกไหมอะ ใช่ มันไม่มีให้เก็บแล้ว ดังนั้นช่องส่วนย่อยที่เหลือนักเรียนคิดว่าเราใส่เลขอะไรดีนะ เลขอะไรดีนะ อ่า ต้องใส่เลข ศูนย์ค่ะ และประโยคสัญลักษณ์จะเขียนอย่างไรดีล่ะ สิบ บวกกับ ศูนย์ เท่ากับ สิบ เก่งมากค่ะ หลังจากที่เราเก็บแอปเปิลไปแล้ว เอ๊ะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่ามีประโยคสัญลักษณ์การบวกอะไรบ้างเอ่ย อ่า เฉลย หนึ่งบวกเก้าเท่ากับสิบ สองบวกแปดเท่ากับสิบ สามบวกเจ็ดเท่ากับสิบ สี่บวกหกเท่ากับสิบ ห้าบวกห้าเท่ากับสิบ และสิบบวกศูนย์เท่ากับสิบ แต่ครูฝ้ายสงสัยอย่างหนึ่งอะ ถ้าเราอะสลับที่อะหนึ่งกับเก้าอะเอาเก้ามาไว้ข้างหน้าแล้วเอาหนึ่งไปไว้ข้างหลัง คำตอบมาจะเท่าไหร่อะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก สิบเหมือนกันนะ สงสัยอีกแล้วถ้าเอาสองกับแปดสลับกันล่ะ สลับที่กันเลยสองไปอยู่หลังแปดไปอยู่หน้าจะเป็นเท่าไหร่คะ เท่าไหร่นะ สิบอ้าวสิบเหมือนกันเหรอแล้วถ้าสามสลับกับเจ็ดล่ะจะเป็นเท่าไหร่คะ สิบเหมือนกันเช่นเดียวกันถ้าเอานักเรียนเอาสี่กับหกสลับกันเปลี่ยนเป็นหกบวกสี่จะเป็นเท่าไหร่คะ สิบเหมือนกันค่ะเออมันน่าแปลกนะแล้วห้ากับห้า ห้าตัวแรกสลับไปอยู่กับห้าตัวหลังห้าตัวหลังมาอยู่หน้าคำตอบเป็นเท่าไหร่คะ สิบค่ะเหมือนกันแล้วข้อสุดท้ายสิบบวกศูนย์ถ้าเปลี่ยนเป็นศูนย์บวกสิบจะได้เท่าไหร่คะ สิบค่ะนักเรียนจำไว้นะคะการบวกเราสามารถสลับตำแหน่งของเขาได้ตัวหน้าเราจะเรียกเขาว่าตัวตั้ง ตัวหลังเครื่องหมายบวกเราจะเรียกว่าตัวบวกนะคะ เขาสามารถสลับที่กันได้ คำตอบเขาก็ยังทำไมคะ เท่าเดิมถ้าหนึ่งบวกเก้าเป็นสิบสลับเก้าบวกหนึ่งก็จะเป็นสิบนั่นเอง สิ่งที่นักเรียนควรจำนะคะ ตามรูปเลย ทั้งหมดนี้เขาเรียกว่าคู่สิบนะคะ หนึ่งคู่กับเก้า สองคู่กับแปด สามคู่กับเจ็ด สี่คู่กับหก ห้าคู่กับห้า และสิบคู่กับศูนย์ค่ะ พวกนี้เขาเรียกว่าคู่สิบนะคะ นักเรียนต้องจำให้ได้ ตัวอย่างงานของวันนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะ อันนี้เราเรียกว่าอะไรคะ กรอบสิบ หรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า ten frame นะคะ อ่า ดูเขามีอะไรอยู่ในกรอบสิบ ชุบ อ่า มีอยู่เท่าไหร่คะ หก เอ๊ะ ต้องเติมอีกเท่าไหร่ถึงจะครบสิบ คิดว่า สิบ เท่ากับอะไรบวกหก อ่า เขาเขียนประโยคสัญลักษณ์ให้เราเติม นักเรียนต้องเติมวงกลมอีกเท่าไหร่คะในช่องว่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ต้องวาดเติมอีกสี่ใช่ไหมคะ ดังนั้นหนูก็เติมสี่ลงไปค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างงานนะคะ
เย้ เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนสามารถช่วยครูฝ้ายและจิ๋วนับแอปเปิลได้อย่างคล่องเลย ดังนั้นวันนี้นะคะมีการบ้านให้ทำหน้า ห้าสิบหก และ ห้าสิบเจ็ด ค่ะ ทำให้เรียบร้อย อย่าลืมวาดเติมในกรอบสิบให้ครบนะคะ โอเคค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่ค่ะ เร็วจิ๋ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย